ในทุกๆเช้าของทุกคนจะเป็นอย่างไร แต่ในทุกๆเช้าของฉัน
เกดเกดตื่นหรือยังลูก
ตื่นแล้วค่ะแม่
และนี่คือเสียงของแม่ฉันเอง ที่ดังกว่าเสียงนาฬิกาปลุกของฉันอีก
หนูไปโรงเรียนก่อนนะแม่
เอาเกดมากินข้าวก่อนเหรอลูก
ไม่ทันแล้วแม่
ทุกๆเวลาสิ่งที่ฉันทำคือ ทั้งเวลาเรียน ช่วงพักเที่ยง หรือแม้กระทั่ง และไม่มีเวลาไหนเลย ที่ฉันไม่เล่นโทรศัพท์ จนถึงตอนนี้
เกดหนูทำอะไรลูก ทำไมไม่ช่วยแม่ทำงานบ้างอะลูก
ที่แม่
วันๆแม่เห็นหนูนั่งเล่นโทรศัพท์ทั้งวันไม่ช่วยแม่ทำมาหากินเลย
กำลังบ่นฉันอยู่
แล้วเราจะเอาเงินมาจากไหนลูก
ถึงแม่จะบ่นให้ฉัน แต่ฉันก็ไม่เคยโกรธท่านเลย เพราะฉันรู้ว่าที่ผ่านมาแม่ต้องเหนื่อยขนาดไหน ฉันจะทำให้แม่ภูมิใจ และเข้าใจในตัวฉัน แม่จะได้มีความสุขและไม่ต้องเครียดอีกต่อไป
เกียนี่เงินใครอ่ะลูก
ก็เงินหนูไงคะ
แล้วหนูไปเอามาจากไหน
ก็เอามาจาก Social ไงคะ ไปโรงเรียนก่อนนะแม่
เดี๋ยวก่อนลูก
Social มีทั้งข้อดีและข้อเสีย ขึ้นอยู่กับมุมมองและการเรียนรู้ที่จะใช้มัน